สองผืนนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สองผืน ครับ เอามาให้แล้วนะครับ หลายวันแล้ว ไม่ว่าง
<laughs>
เอามาให้
เราก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วย
ครับ อยู่กับยาย
ขอบคุณค่ะ
ครับ มีพี่ FC น่าจะเป็นพี่ลิซ่าหรือพี่ แต่จำไม่ได้เดี๋ยวจะส่งไลน์ให้ป้าถอนอ่านนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับสองชิ้นนะครับ
สวยมากเลย ขอบคุณค่ะสองผืน
แล้วครับ เดี๋ยวไป
สีน้ำตาลกับสีบานเย็น
สีม่วงป่ะ
เฮ้ยสีม่วงบ่
สีม่วงบานเย็นป่ะ
อันนี้เม็ดมะขามนะ
อ่า ครับ
สวย
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ว สวัสดีทุกท่านครับ นี่ก็ ไปบ้านแม่แบมครับ ไม่รู้ว่าแม่แบมมาหรือยังครับ มาหรือยัง ยังไม่มาเนาะ มาแล้ว เอาผ้ามาให้แม่แบมเลือก
โอ้โหมีคนซื้อให้แล้วเหรอ
มี พี่เทียนชัย เดี๋ยวไปเลือกข้างใน
บ้า สขอบคุณค่ะ
ผืนหนึ่ง พี่เทียนชัย
ซื้อให้เหรอ
ใช่ให้เลือกผืนหนึ่ง
โอ้ โห แจ็คพอตอีกแล้ว
ครับแม่แบมมาเลือกครับ
ค่ะก็ยังไม่ติดเลยโอ้โหผ้าถุง
ใช่ครับ
เออ
ค่อยเอามาแบบนั้นเลย
เอามีคนจองแล้วเหรอนี่แต่ยังบ่
<laughs> ยังเขียนรหัสใส่
อ๋อ
ตัวนั้นใส่ไม้แขวน
โอ้พ่อแบมมาเลือกช่วยหน่อย อันไหนสวยสีฟ้านี่ไหม
กระแทบใส่ แทบใส่เบิง
อ่ะถือให้ค่อยหน่อย
ตัวนี้ไม่ได้ใส่ไม้แขวน
เออ
มีอยู่5 ผืน5 สี
อ๋อ ห้าสี แล้วสีนี้ก็สวยเนอะ
สวยๆมันจะออกเหลื่อมๆเลื่อมๆ
สวยสวย มันเลื่อม นี่ไง อ่ะอันไหนอ่ะ
อันนี้สวย
อันไหน
อันนี้
เหรอ
แล้วแต่คนใส่
โอ้ อ่ะ
มีแต่ขอให้พร้อม
เออ
เย็บใส่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยว พ่อแบมชอบอันไหนก็ต้องเอาอันนั้นสิคะเฮ้ย
แทบทาง ใส่ลองแทบเบิ่งนะ
นี่นี่ นี่มีชั้นในด้วยใช่ไหมพ่อเนาะอืม
ใช่มีซับในครับ
นิ่มดีเนาะผ้าเนี่ย
ใช่
เออนิ่มดีนี่
นี่เป
เออเออเออ
็ นผ้าฝ้ายแพรวาจากบ้านโพน
อืม
ครับ
เออนิ่มดีอ่ะ
ของสินค้าโอท็อป
เออสวยดีอ่ะ
ครับ
เออ
พับแล้วไม่มีรอยตะเข็บครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเย็บพร้อมใส่แล้ว
เป็นผ้านิ่ม บาง
นี่ขอโทษนะคะ แต่งตัวก็ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่
ชุดก่อน
ใช่
สวย
มีรอยตะเข็บแต่นี่มัน
นี่
นี่
ไม่มีนี่เราก็ใส่
เป็นผ้านิ่ม
งาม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 ผืนนี้นะเบิ่งไกลๆงามแห้ง
นี่ เนาะ
แม่น
เฮ้ยขอบคุณพี่เทียนชัยด้วยนะคะที่อุดหนุนพ่อน้องแล้วก็
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เทนชัย เหมาเลยวันนี้เหมาเยอะมาก
ซื้อให้แม่แบม อ๋อเหรอ
พี่เทียนชัย
ผมขายคนเดียว
เรือ โอ๊ย
<laughs> พ่อเป็นผมว่างเลย
ยากได้ไงขายคนเดียวอ่ะ
ได้แอดมิน
อ๋อ
แอดมิน
ไม่พ่อแบมเห็นไลฟ์อยู่ พ่อแบมไปเลี้ยงวัวอ้าวใครขายช่วย
มีพี่หนุ่ยช่วย แล้วก็มีน้องต่ายแล้วก็มีแอดมิน
อ๋อ โอ้น้องต่าย ขอบคุณน้องต่ายด้วยเนอะที่มาช่วยพ่อน้องอ่ะ
แล้วก็มีพี่อำไพแล้วก็มี พี่หนึ่งเคเคมาช่วย
พี่เอมมี่คุณเอมมี่
ใช่พี่มี่ก็มา F ช่วย
ว่าพันคอตรงนี้
น้องตายน้องตายเก่ง
ด้วยนะครับ จากเก่ง
ขอบคุณแทนพ่อน้องด้วยเนอะ
น้องตายก็เก่ง
ครับ
ที่ช่วยขายอ่ะ
เก่งจริงๆ
แล้วก็มีพี่หนึ่งเคเคมาช่วย มีหลายท่านนะครับ
หนึ่งเคเค
มาช่วยผมนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเหลือผมนะครับ แล้วก็พี่เทนชัย
ช่วย
แล้วก็พี่เอมมี่ก็ช่วย F นะครับ แล้วก็มีพี่อีกหนึ่งท่านนะครับ แต่ ตอนนี้ยังจำชื่อไม่ได้ขอโทษทีนะครับ
อันนี้พี่แทนชัยซื้อให้ใช่ไหม
ซื้อให้แม่แบมเลือกเลย
คุณเทียน
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะครับ เลือกเอาเลย
พี่เทียนชัยเนาะ
ครับ
ขอบคุณแทนพี่แทนพ่อน้อง
แล้ว ครับ เดี๋ยวตอนเย็นจะประกาศอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังจำทุกคนไม่ได้ <laughs> ต้องขอโทษ
เดี๋ยวก็เก่งเองแหละขายไปขายไป
อีกทีนะครับ ครับ
เอาแล้วเดี๋ยว
เอาแล้ว
ครับ
จะไปแล้วไอ้
ค่ะขอบคุณค่ะไปช่วยพ่อน้องเขาขายไหม
ขอบ ไอ้
ขายอยู่ไหม
ให้พร
ขายก็สิไปขายอยู่คอกงัวเพิ่นแหละเดี๋ยวเถอะ
เอาไปเลย
ไอ้แล้วก็ขอบคุณคุณเทียนชัยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยยังครับ
ขอบคุณค่ะ พี่เทียนชัยนะที่ซื้อให้แม่แบมนี่ก็ให้แม่แบมก็ได้ พ่อน้องก็ได้ก็ได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนาะค่ะเนาะ
ผ้าสวยครับรอบ
ผ้าสวยนิ่มนิ่มค่ะนิ่ม
สวย เป็นผ้านิ่มนะครับ
นิ่มนี้ นิ่มดีนี้
แบบเลื่อมและก็แบบไม่เลื่อมก็มี
เออแบบเลื่อมแบบเลื่อมนี่ก็สวย แบบนี้ก็สวย
ครับ
อันนี้ก็สวยอีกแบบนึง อันนี้มันจะนิ่มกว่า
ไปแล้วครับจะไปช่วยขายผ้าอีกแล้วครับ
ตอนเย็น
อันไหน
ตอนเย็น ค่ำๆ
อันไหนก็สวยค่ะ แต่พ่อแบมชอบอันนี้ก็เลยตามใจพ่อแบมแมน
<laughs>
แฟนชอบอันไหนก็ต้องเอาแบบนั้น เนาะ สวยทุกอย่างค่ะอ่ะ
โอเค โอเค
เป็นชอบแบบไหนเอาแบบนั้น
เดี๋ยว พาดไว้นี่ก่อน
เวลา
เอาไว้นี่ก่อนก็ได้ พาดไว้นี่ก่อน
ขอตังไป ร้องเพลงนะคือบอกให้
ครับ
โอ้ ย
ชอบอยู่เหมือนกัน
ก็ว่าไป
<laughs>
บอกว่าให้500รวมหมดค่ารถค่าน้ำค่าอาหารค่า ปากซอย
ตอนเย็นจะไลฟ์สดประกาศอีกทีนะครับ ตอนเอาไปให้ป้าถอนก็ ไม่ได้เขียนชื่อไว้ เพราะแบบไม่ได้เขียนชื่อไว้ว่าของใคร
เออ
เขียนชื่อว่าของป้าถอน
อืม
พี่ FC คนที่ F น่ะ ไม่มีชื่อในผ้า
เออ
มีแค่ว่าของป้าถอน
ไม่ต้อง
ลืมว่าต้อง
ลืมเขียน
ต้องเขียนอันใคร
ให้
เดี๋ยวไปดู
ให้ป้าถอน
ในโพยที่ พี่ พี่เขาเขียนไว้ให้อยู่
อืม
ครับหัดใหม่ครับ
พี่โจ้เขาเขียนไว้ให้
อืม
ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เขียนไว้ให้อยู่
ป้าแบมก็ไม่ค่อยเก่งต้อง
บอกว่าเอาให้ป้าถอนก็เขียนว่าป้าถอนอย่างเดียว
ใช่
ไม่
เออ
เลย
ต้องใครซื้อให้ป้าถอนไงคนที่ซื้อให้ป้าถอนต้องเอาด้วยอืม
ต้องเขียน ใครซื้อนั่นแหละ ก็เหลืออีก
ครับ
ผืนสองผืนนี่แหละไม่รู้ว่า
ผิดที่ผมเองครับ
มอบให้ใครนะครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยว
ต้องดูต้องดู
ทักมานะครับทักมา
ตอนเย็นนะครับ
ทัก
<laughs> ตอนเย็น
ผมจะไม่ลืมนะครับ
ต้องทักบอกพ่อแบมด้วยว่าใครเป็นคนซื้อให้ไง
เออ ใช่ซื้อให้ใครใครเป็นคนซื้อครับนั่นแหละผมก็เลยสับสนครับ
อืมซื้อให้ใครใครเป็นคนซื้อ
ครับ
ก็ขอโทษพี่ๆที่ F ของนะครับผมก็ส่งให้ เกือบหมดทุกคนแล้วนะครับ
ผิดที่ผมเองครับยอมรับใช่ครับผิดที่ผมเอง
แล้วก็พ่อน้องแกก็ไม่ค่อยไอ้นั้นเนาะ
<laughs> เพราะมือใหม่ทั้งหมดผมก็ขายคนเดียวแบบ
ไม่เคยเป็นพ่อค้าครับ
ได้
เออ
ครับ
แค่นี้ก็ดีใจ
ครับนี่
ครับ
แล้ว
ขอบคุณนะครับพี่เทียนชัยครับครับ
ขอบคุณพี่เทียนชัยนะครับ
ครับ
เหมาเลยแกเหมาเยอะมากวันนี้
โอ้โห
ครับพี่เขาเหมาเยอะมาก
เดี๋ยว เอาซื้อไอ้นั่นมาขายดีกว่า
ครับ
ซื้อ
กางเกง
อ๋อค่อยๆครับ
กางเกงกับเสื้อเนาะ เสื้อแบบเหมือนอันเสื้อยืดไง
free size เนาะ free size
อื ม free size
ครับครับครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวพิจารณาไปเรื่อย
เออ
เกง
ๆอืม
ยีนยืดเลย
ไม่
<laughs>
เอาแบบนั้นไม่เอาเหมือนกางเกงที่เป็น free size เหมือน
free size มันจะขายง่ายครับ
ผ้าช้างไงที่เขาเอามาขายอันนี้ก็
อืม
ครับ
สวยนะเราต้องหาดูหลายๆอย่างพ่อน้อง
ต้องซื้อ ครับครับ
เอาไซส์ใหญ่ๆ XL
แต่รอบนี้ผ้าสวยจริงๆครับเนื้อ
เออ
สวยๆครับ
ผ้าเนื้อผ้านะครับ
อันนี้ นิ่มนิ่มนิ่ม
ครับนี่
เนื้อผ้าสวย
สวยมากครับ
อันนี้นี่
คือมันนิ่มนะ
เป็น
นี่อันนี้ก็สวยนี่มีแบบเนี้ย
ผ้าระดับ ครับ
ครับ
อืม
ระดับโอท็อปนะครับของโอท็อปของจังหวัดเขานะครับบ้านโพนนะครับ
เออ เออสวย บ้านโพนนี่บอก
ครับผ้าบ้านโพนจังหวัดกาฬสินธุ์นะ
เอออืม อืมอืม
อืม
ขึ้นนะ นั่นแหละครับสวยมากนะครับ
นิ่มนิ่มอันนี้ก็สวยนะนี่ อืม
ครับผืนนั้นก็สวยครับ
สวย เหมือนจะเย็น
โอเคนะครับ
ใส่
ครับ
ขอบ
ง่าย
คุณพี่เทียนชัยขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อหมดทุกท่านนะครับ
ๆจ้าขอบคุณจ้า
คลิปนี้ทำไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้าบกพร่องยังไงก็เดี๋ยว ถ้า เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์อีกทีตอนเย็นนะครับ
ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
มือใหม่นะคะ
เพราะว่าไม่ได้จดชื่อไว้
ครับเขาก็จะพูดแบบนี้นะครับ
<laughs> ใช่เพราะแม่เป็นคนจดชื่อไว้ผมก็เลยงงว่าแจกใครบ้าง
แล้วผมก็ ครับ
<laughs> ขอบคุณ
ไม่ก็จดชื่อป้าถอนแล้วก็จดชื่อคนซื้อให้ด้วยจะต้องจดอย่าง
ใช่นั่นแหละ
ครับ
นั้นจะต้องทำใหม่อืม
จดแค่ป้าถอนเลยผมมาเลยเอาไปให้ป้าถอนเดี๋ยวผมไปดูโพยอีกก็ถ่ายคลิปไปอยู่ว่ามี PFC ซื้อให้
เออ จะต้องบอกว่าคนนั้นนะคนนี้นะซื้อให้อย่างนี้ไง
ครับครับนั่นแหละจะไม่หลง
ครับ
อืม
ครับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับขอบคุณนะครับบ๊าย
ครับ
ขอบคุณค่
บายครับ
สวัสดีครับขอ
คร
ะ
บัคุณครับ
บสวัสดีครับ